ในหัวข้อของผมในนี้นะครับไม่ทราบว่าท่านไหนเคยถ่ายภาพกับงานสตรีทอาร์ตบ้างไหมครับ ท่านอาจารย์ท่านไหน มีพอสมควรนะครับก็หัวข้อที่ผมพูดในวันนี้นะครับก็คือ ผมตอนนั้นเนี่ยผมศึกษา เรื่องสตรีทอาร์ตในประเทศไทยครับทีนี้ผมก็มาดูว่ามันเกิดจากอะไรสตรีทอาร์ตจริงๆเนี่ย มันมีรากฐานมาจากไหนนะครับ สตรีทอาร์ตเนี่ยจริงๆมันมีรากฐานมาจากกราฟฟิตี้ครับซึ่งกราฟฟิตี้เนี่ยเราเข้าใจว่ามันเกิดจากในนิวยอร์กใช่ไหมครับโดยที่จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจาก ศิลปินคนหนึ่งครับชื่อจูริโอ204นะครับต้องขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้ว่า ในทางของงานกราฟฟิตี้หรือศิลปินแนวนี้เนี่ยเขาจะมีความนิยมอย่างหนึ่งก็คือนามปากกาครับถ้าแปลเป็นไทยจริงๆก็คือชื่อในทางสายงานของเขาเนี่ยจะใช้คำว่าแท็ก ชื่อแท็กตัวเองก็คือชื่อนามปากกาตัวเองนั่นแหละครับ แล้วก็สาเหตุที่เขาต้องใช้ชื่อแท็กเนี่ยเพราะว่า วิธีการแสดงออกของเขาเนี่ยเป็นการประชดประชันสังคมการแสดงตัวตนออกมาซึ่งเขาไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขาเป็นใครแต่ขอให้มีชื่อของเขาไปติดในสถานที่ต่างๆนะครับหลังจากนั้นครับทากิ183คนนี้นี่จะเป็นจุดเปลี่ยนในวงการของกราฟฟิตี้เลยนะครับ ว่า เขาเนี่ยตระเวนแท็กชื่อตัวเองครับไปตามสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับในนิวยอร์ก นะครับโดยที่อย่างภาพที่เป็น หนังสือนิวยอร์กไทม์นะครับตีพิมพ์ตอนปี 71 นะครับเขาพูดถึงเรื่องกราฟฟิตี้ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลของนิวยอร์กเนี่ยเกิดข้อพิพาทมากเลยว่ามีการเขียนกราฟฟิตี้เต็มไปหมดและตามลบไม่ไหวนะครับโดยวัฒนธรรมของกราฟฟิตี้เนี่ย เกิดขึ้นในช่วงปลายปี 70 นะครับก็คือ 60 เข้าปี 70 นะครับซึ่งวัฒนธรรมกราฟฟิตี้เนี่ยเป็นการแสดงออกทางด้านมันเป็นขาหนึ่งในฮิปฮอปครับฮิปฮอปเป็น culture ใหญ่ ในภาพรวม นะครับ วัฒนธรรมฮิปฮอปเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ กลุ่มคนใช้แรงงานนะครับเกิดขึ้นพร้อมดนตรีแจ๊สนะครับดนตรีของชนผิวดำทั้งหลายแหล่ที่ถูกกดขี่นะครับและหลังเวลาที่เขาเลิกงานเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะแสดงออกแสดงตัวตนแล้วก็พูดระบายมันออกมานะครับวัฒนธรรมกราฟฟิตี้เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งศาสตร์ ในทางวัฒนธรรมฮิปฮอปนะครับซึ่งฮิปฮอปก็จะมีกราฟฟิตี้ดีเจนะครับ MC นะครับ หลังจากนั้นครับ คำว่าสตรีทอาร์ตก็เริ่มเกิดขึ้นมานะครับสตรีทอาร์ตเนี่ยเป็นชื่อที่หมายรวมถึงศิลปะที่รายล้อมอยู่ในความเป็นชุมชนเมือง นะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ยโดยใช้พื้นที่สาธารณะครับ เป็นส่วนสำคัญในการที่จะแสดง นะครับ แสดงแนวคิด นะครับแสดงวิธีการสร้างสรรค์นะครับรวมไปถึงรูปแบบลักษณะการแสดงออกที่มันแตกต่างไปจากเดิมที่เราคุ้นชินนะครับก็คือปกติในงานศิลปะจะอยู่แต่ในหอศิลป์หรือเป็นพื้นที่ปิดเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นแนวคิดของ street art นะครับ ทีนี้เนี่ย street art หากแบ่งประเภทนะครับซึ่งขณะตอนที่ผมศึกษาเนี่ย ในประเทศไทยตอนนั้นก็หาข้อมูลพอสมควรนะครับซึ่งก็ค่อนข้างมีน้อยนะครับซึ่งการแบ่งประเภท street art ตัวนี้เนี่ยผมก็ดึงมาจาก หนังสือทางฝั่ง อเมริกาเลยนะครับที่เขามีการแบ่งนะครับก็จะแบ่งได้ประมาณอยู่8 ประเภทโดยคร่าวๆนะครับ เราก็จะมาดูประเภทที่1ครับ ประเภทที่อยู่บนฝาผนังครับ นะครับก็คือเป็นงานจิตรกรรม paint นะครับก็จะมีหลายๆอย่างครับที่เมื่อกี้นะครับอย่างซ้ายบนนะครับก็จะเป็นผลงานของศิลปิน street art ชาวฝรั่งเศสครับชื่อ Invader นะครับเขาจะใช้วิธีการ โมเสกภาพครับก็คือนำแผ่นโมเสกมาแปะแปะแปะนะครับโดยได้แรงบันดาลใจมาจากลักษณะของเกม8บิต นะครับแล้วก็อย่างภาพซ้ายล่างนะครับก็จะเป็น street art ประเภทภาพ 3D นะครับคือเขียนให้ลักษณะมีมุมมองซึ่งผู้ชมเนี่ยจะต้องไปยืนอยู่ในจุดจุดหนึ่งแล้วก็จะเหมือนว่าภาพนี้เนี่ยมันทะลุออกมานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ศิลปินต้องการ สร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมนะครับระหว่างพื้นที่กับคนที่มาชมนะครับส่วนภาพขวามือนะครับจะเป็นผลงานของศิลปินชื่อโลครับ เป็นศิลปินที่ เน้นการเขียนภาพสัตว์นะครับโดยใช้วิธี เลือกพื้นที่นะครับแล้วก็เขียนสัตว์ ต่างๆที่เขาสนใจเนี่ยเข้าไปร่วมสร้าง กับเนื้อหาเรื่องราวของสถานที่นั้นนะครับศิลปินคนนี้เนี่ยตอนนี้ก็มีผลงานอยู่ในประเทศไทยนะครับมาทำในโครงการบุกรุกนะครับอยู่แถว เอเชียทีคครับในโซนนั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถไปชมได้นะครับอันนี้ก็เป็น street art อีกประเภทหนึ่งครับเป็นประเภท ที่เรียกว่า yarn bombing นะครับซึ่งลักษณะนี้เนี่ยคือเกิดจากแมกด้า นะครับเป็นศิลปิน หญิงนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยเกิดจากที่เขาเริ่มถักโครเชต์ครับแล้วก็ไปครอบกลอนประตูที่บ้านของเขาและหลังจากนั้นก็มีคน นะครับเริ่มทักว่าเอ้าลองทำให้มันใหญ่ขึ้นไหม ทีนี้เขาก็เริ่มถักทออะไรที่มันใหญ่ขึ้นจนไปห่อสถานที่ได้จนถูกว่าตีเป็นประเภทหนึ่งของ street art นะครับถ้าส่วนขวามือเนี่ยก็จะเป็นงาน เป็น street art install นะครับก็คือเป็นการผสม วัตถุจริงกับสิ่งที่อยู่บนกำแพง นะครับ การเติบโตของกราฟฟิตี้ในประเทศไทยเนี่ย หลังจากที่เล่ามาเมื่อกี้คือจาก street art มีฐานมาจากกราฟฟิตี้นะครับซึ่ง street art เนี่ยเราหยิบยืมการแสดงออกบนพื้นที่สาธารณะของกราฟฟิตี้มาใช้ นะครับและทีนี้พอเข้ามาถึงประเทศไทยเนี่ยครับหลังจากที่ผมไปศึกษาแล้วเนี่ย street art เราไม่ได้เกิดมาเป็น street art เลย นะครับมันมีรากฐานมาจากกราฟฟิตี้ที่อย่างรากลึกลงมาในประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งจริงๆกราฟฟิตี้ในประเทศไทยเนี่ยต้องขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าเรา ก่อตัวมาจากความเป็นวัฒนธรรมฮิปฮอปที่เข้ามาสมัยเพลง นะครับอย่างโจอี้บอยชุดนั้นชุดแรกของเขาเนี่ยครับเราก็จะรับวัฒนธรรมมาการเล่นกีฬา extreme นะครับก็จะมีศิลปินในยุคนั้นเนี่ยก็จะเริ่ม รับ มาจาก MV ก็จะมีภาพกราฟฟิตี้ นะครับมิวสิกวิดีโอ magazine ยุคนั้นเนี่ยจะต้องมีภาพกราฟฟิตี้ออกมานะครับและศิลปินในประเทศไทยก็เริ่มก่อตัวครับ สร้างงานนะครับโดย หยิบยืมรูปแบบมาเลยครับการใช้สีสเปรย์นะครับซึ่งหนึ่งหาได้ง่ายและทำงานได้เร็วนะครับเพราะว่าไม่ต้องการให้ใครจับได้ นะครับนี่คือ แล้วก็งาน stencil นะครับการ tag ด้วยปากกา marker นะครับ หลังจากนั้นพอยุคกราฟฟิตี้ของไทยเนี่ย เริ่มก่อตัวมีศิลปินกลุ่มหนึ่งมาละ ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนเข้าสู่ความเป็น street art นะครับ แล้วถ้าหากเราสังเกตจริงๆแล้วเนี่ย street art ใน สิ่งที่ผมศึกษานะครับก็จะเน้นไปทาง street art ที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมฮิปฮอปก็คือกราฟฟิตี้นั่นเองแต่ถ้าหากกล่าวถึง street art ที่ เรียกว่า street art จริงๆเนี่ย ในงาน นิทรรศการกรุงเทพเมืองฟ้าอมรนะครับในศิลปกรรมแห่งเอเชียเอเชียนเกมครั้งที่ 13 เนี่ยซึ่งมีงานของอาจารย์กัญญาอยู่นะครับเป็นงานนกพิราบซึ่งเป็นแนวคิดของความเป็น street art จริงๆแต่ว่าในยุคนั้น นะครับคนเราอาจจะไม่ได้มองว่ามันคือกราฟิมันคือ street art แต่จริงๆถ้าเรานับความหมายแล้วก็การตีความการเลือกใช้พื้นที่เนี่ย เรียกว่าเป็น street art แน่นอน นะครับซึ่งถือว่ายุคนั้นพอกลับมามองแล้วมันเป็นความ modern มากนะครับในการคิดงานและการแสดงออก นะครับ ข้อสังเกตอันนี้ครับ ให้ดูนะครับผลงานก็คือ หลักการของ street art ก็คือไม่ใช่แค่นำผลงานไปวางในสถานที่นั้นแต่ศิลปินต้องมีการเลือกพื้นที่ และพื้นที่นั้นสะท้อน อะไรออกมาแล้วก็ผลงานสามารถเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับ เล่าเรื่องราวกับสถานที่ได้มากน้อยแค่ไหน นะครับต้องขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับ ทีนี้ street art ของเราครับเป็นที่นิยม ต้องเรียกว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้เลยครับตอนนี้เทศกาล For Two นะครับก็คือเป็นการรวมตัวของศิลปินแนวกราฟฟิตี้แนว street art รวมๆประมาณ11คนนะครับจัดที่นี่แหละครับ แล้วก็มามีศิลปินดังๆก็คือลักกิจนะครับควรหาเวทยุรีเกณฑ์สาคูลนะครับ P7 นะครับTRK นะครับ เขาก็มาจัดนิทรรศการแล้วก็เขียนครับ เขียน โชว์แสดงผลงานตัวเองนะครับ ก็ paint เป็นผนังใหญ่เลยครับ ยาวรอบชั้น 8 ชั้น 9 เนี่ยนะครับที่นี่ หลังจากนั้นพองานนี้ได้รับการเผยแพร่ออกไปครับ ปรากฏว่ามีสื่อให้ความสนใจมากขึ้น เพราะว่าตอนนั้นประเทศไทยเราจะคุ้นชินแต่ว่ากราฟฟิตี้คือการทำลายไปพ่นตาม ประตูบ้านใครบ้างอะไรบ้างเขียนด่าชื่อพ่อชื่อแม่คนนู้นคนนี้บ้าง เราจะชินแต่อย่างนั้นนะครับ พองานนี้ออกไปทำให้ภาพลักษณ์ของสตรีทอาร์ตเนี่ยกลับมาดีขึ้น และทุกคนก็มองว่านี่คืองานศิลปะ แต่งานชิ้นนี้เนี่ยยังอยู่ในพื้นที่อยู่เป็นพื้นที่ปิดนะครับ หลังจากนั้นสตรีทอาร์ตก็มีการเติบโตครับในประเทศไทยก็คือ อย่างภาพซ้ายมือครับ อันนี้เป็นสตรีทอาร์ตประเภทศิลปะตกแต่งนะครับ ก็คือเป็นงาน commercial นะครับ อันนี้เป็นประกอบของฮ่องกง Noodle Art นะครับ แล้วฝั่งขวามือเป็นผลงานของ Alex Face ครับ ซึ่งเป็นการสตรีทอาร์ต ร่วมงานกับผลิตภัณฑ์ นะครับ ตอนนี้เนี่ยสตรีทอาร์ตของเราพัฒนาการไปไกลมากนะครับ ไม่ใช่แค่ว่า อยู่บนงานสตรีทอาร์ตอย่างเดียวนะครับ จนจุดสำคัญครับ ณ ตอนนี้คือตอนนั้นผมแบ่งประเภทสตรีทอาร์ตในประเทศไทยมี ข้อนี้เป็นข้อสำคัญครับ สตรีทอาร์ตพัฒนาพื้นที่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของโลกนะครับ สตรีทอาร์ตพัฒนาพื้นที่ หรือโปรเจกต์สตรีทอาร์ตเนี่ยมีความสำคัญมาก ล่าสุดที่ผ่านมาก็คือฮ่องกงสตรีทอาร์ต นะครับ แล้วก็ตอนช่วงที่ผมศึกษาเนี่ยนะครับ ก็จะมี อยู่ในช่วงของโครงการบุกรุกครั้งที่2ครับ 2016 ครับ ก็คือ ผลงานที่ โปรเจกต์สตรีทอาร์ตบุกรุกเนี่ยขอเล่าย้อนนิดนึงนะครับว่า แนวคิดของครั้งที่1ก็คือ การเลือกพื้นที่และเข้าไปพัฒนาพื้นที่ที่เสื่อมโทรมให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แต่ว่ายังอยู่ในสเกลเล็กๆครับ ก็คือตรงราชเทวี แล้วก็บริเวณรอบคลองแสนแสบ แต่ครั้งที่ได้รับความนิยมเนี่ยก็คือครั้งที่2ครับ เพราะครั้งที่2มีการพัฒนามากขึ้น 1ก็คือ การเลือกพื้นที่แถบเจริญกรุง นะครับ มีการเลือกศิลปินจากภายนอกเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งครั้งที่1จะเป็นศิลปินไทยซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ครั้งที่2เนี่ยคือได้รับ การประสานงานมี curator นะครับ แล้วก็มีการพัฒนา แล้วก็เลือกพื้นที่ให้มากขึ้นตอนนี้ครับ ซ้ายมือเป็นสตรีทอาร์ตจังหวัดสงขลาครับ สงขลาก็มองว่าพื้นที่ เรามีประวัติศาสตร์นะครับ ทีนี้จะทำยังไงส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ สตรีทอาร์ตพัฒนาพื้นที่เนี่ยเลยเข้ามาช่วยตรงนี้ครับ ทางสงขลาสตรีทอาร์ตที่ตรัง นะครับ มีการเลือกศิลปินมา ทีนี้จุดสำคัญครับ เมื่อเวลาเหลือ 5 นาที จุดสำคัญที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือ การวิเคราะห์พื้นที่สตรีทอาร์ตในประเทศไทยครับ ซึ่งผมมองว่าสตรีทอาร์ตเนี่ยศิลปินมีการเลือกพื้นที่ครับ ในการทำงานนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 4 พื้นที่หลักครับ พื้นที่แรกครับพื้นที่ติดถนนสายหลักนะครับพื้นที่นี้อย่างซ้ายมือจะเป็นผลงานของเล็กเฟสนะครับซึ่งอยู่บุกรุกครั้งที่2ตอนนี้ก็ผลงานจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับก็ พื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่หลักที่ศิลปินต้องการครับเพราะหนึ่ง สามารถเข้าถึงผู้คนได้ง่าย สร้างงานได้ชิ้นใหญ่แล้วก็ สามารถ มีมุมมองการมองเห็นที่ดีที่สุดนะครับเพราะไม่ว่าคนจะขับรถผ่านหรือว่ายังไงเนี่ยสามารถบอกเล่าเรื่องราวของชิ้นงานได้ดี นะครับแต่ว่าทีนี้เนื้อหาที่นำมาใช้ จะไม่สามารถสเปคหรือว่า เป็นเนื้อหาที่รุนแรงมากได้เพราะว่าเมื่อมีคนเห็นมาก อัตราความต้องการมันก็สูงครับและหลังจากนั้นถ้าเป็นเนื้อหาที่ ค่อนข้างเป็นที่ต้องการของใครบางคนเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับทีนี้ พื้นที่ถนนย่อยจึงเป็นตัวเลือกรองลงมาครับสำหรับศิลปินที่ต้องการนำเสนอเรื่องที่ ลึกเข้าไปนะครับอย่างรูปซ้ายมือนะครับเป็น ผลงานสตรีทอาร์ตบริเวณกำแพงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับก็ ค่อนข้างจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ ทางด้านการเมืองในตอนนั้นนะครับซึ่งศิลปินเนี่ยตั้งใจเลือกสถานที่และผลงานวิธีการสร้างผลงานเพื่อให้สอดคล้องกับพื้นที่นะครับ นี่ขอไปเร็วนิดนึงนะครับพื้นที่ต่อหรือซอยครับ ในส่วนนี้ก็คือ ศิลปินจะมีการเลือก ผลงานนะครับวิธีการสร้างผลงาน ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชนนะครับยิ่งพื้นที่เล็กมากเท่าไหร่ ความเป็นสภาพแวดล้อมก็จะเข้ามากลืนกินพื้นที่มากขึ้นนะครับวิธีการสร้างงานของศิลปินเนี่ย ก็จะ เปลี่ยนวิธีคิดนะครับอย่างภาพขวามือนะครับที่เป็นรูปคนเนี่ยที่เป็นรูปคนวาดโปสเตอร์นะครับก็คือศิลปินตั้งใจ ไม่ให้ผลงานเขาโดดเด่นเกินไปเพื่อ อย่างในบางครั้งเนี่ย ในชุมชนอาจจะตกใจนะครับว่าอยู่ดีมีผลงานตัวการ์ตูนไปอยู่ในพื้นที่ของละแวกบ้านเขา นะครับการที่ศิลปินเลือก แบบนี้เนี่ยก็คือเพื่อให้กลมกลืนนะครับแล้วก็ดึงความเป็นชุมชนออกมาใช้ นะครับแต่ว่าในลักษณะของพื้นที่ต่อหรือซอยอาจจะมีข้อจำกัดครับในด้านการมองเห็นนะครับอย่างภาพขวามือเนี่ยเมื่อ พื้นที่ใหญ่และเวลาผู้ชมเดินเข้าไปชมเนี่ย อาจจะไม่สามารถมองผลงานได้ในลักษณะแนวระนาบหรือว่ามุมมองที่ดีที่สุด นะครับอย่างที่4ครับลักษณะพื้นที่ปิดก็คือพื้นที่แบบแกลเลอรี่ครับ ก็คือเหมือนที่เราคุ้นชิน เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยปัจจุบันสตรีทอาร์ตไม่ใช่อยู่แค่ภายนอกอย่างเดียวนะครับแต่ในบางครั้งเนี่ยถูก จัดมาอยู่ในพื้นที่ปิด นะครับแต่ว่าการคิดร่วมกับพื้นที่ก็ยังมีอยู่อย่างภาพซ้ายมือนะก็จะเห็นว่า ศิลปินอเล็กเฟสเนี่ยตั้งใจ มองว่าเป็นห้องห้องหนึ่งไม่ใช่แค่ห้องอย่างเดียวนะครับหมายความว่าเป็นพื้นที่หนึ่งนะครับซึ่งทำให้ตัวละครของเขาเนี่ยไปอาศัยอยู่นะครับซึ่งก็จะเป็นแนวคิดแบบสตรีทอาร์ตนะครับเข้ามาร่วมถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ของหอศิลป์ นะครับอันนี้ก็น่าจะใกล้กับเวลาที่ พอดี 15 นาทีนะครับ ทีนี้ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับ เนื่องจากงานตอนที่ผมทำเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงปีเก่านิดหนึ่งนะครับ กรณีเสือดำนะครับ ผมไม่ได้ยกมาในสไลด์นะครับ แต่ว่าผมตั้งข้อสังเกตว่ากรณีสตรีทอาร์ตเสือดำที่เราเห็นเนี่ยช่องทางของสตรีทอาร์ตแต่ก่อนก็คือผู้ชมต้องไปเห็นสถานที่นั้นเอง จะเห็นผลงานได้เนี่ยด้วยการบอกต่อนะครับ ผลงานมันจะทำงานจากข้างนอกอย่างเดียว แต่ปัจจุบันเมื่อศิลปินสร้างผลงานแล้ว นะครับ ความเป็นสตรีทอาร์ตคืออิสระแสดงออกยังไงก็ได้ และเขาก็เลือกใช้เครื่องมือคือโซเชียลมีเดียนี่แหละครับ เป็นช่องทางสำคัญเพื่อโยงไปสู่ ผลงานจริง นะครับ ซึ่งผู้ชมสามารถติดตามไปได้ แล้วก็ ในทางกลับกัน นะครับ คนที่ต้องการจะทำลายก็สามารถเข้าถึงได้เร็วเหมือนกัน นะครับ ซึ่งในการศึกษาต่อไปเนี่ยผมมองว่าในเรื่องของการวิเคราะห์พื้นที่เนี่ยพื้นที่โซเชียลมีเดียหรือว่าวิธีการแสดงออกศิลปินไทย เริ่มมีการปรับเปลี่ยนตามบริบท ของสังคมมากขึ้น แล้วก็จะมีการพัฒนาช่องทางพื้นที่ไปอีกมากขึ้นในต่อไป นะครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ฟังผมวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ